วันนี้น้องมดก็เอาบุญมาฝากพี่ๆอีกแล้วค่ะ เอาไฟโซลาร์เซลล์นะคะ มาถวายให้กับวัด ไฟโซลาร์เซลล์ที่น้องมดเอามาถวายนะคะ ก็เป็นของ Randy ที่น้องมดใช้อยู่เป็นประจำเลยสินค้าเขาดีจริงๆค่ะน้องมดก็อยากทำบุญถวายให้กับที่วัดด้วยวัดที่น้องมดมานะคะ
ค่ะ และ
นั่นก็คือวัดเขากลิ้งค่ะ หลวงพ่อบอกว่าที่วัดนะคะ ไม่มีไฟหลายจุดเลยค่ะ รุ่นที่น้องมดเอามาถวายนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรุ่น Randy Spectrum White ไฟสปอตไลท์แสงสีขาวไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาทเลยค่ะ
ขาว
แล้วก็ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากเลยติดตั้งง่ายมากๆสว่างยาวนานเปิดได้ตลอดทั้งคืนเลยค่ะขนาดที่น้องมดเอามาถวายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขนาด 500 วัตต์ วัสดุนะคะ เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานมาก วันนี้นะคะก็ได้พี่วัดค่ะมาช่วยติดตั้งด้วยนะคะ
มาก
ก็จะทำการติดตั้ง 2 จุดค่ะ จุดนี้นะคะ ก็จะส่องไปยังลานจอดรถค่ะ หลวงพ่อดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าแบรนด์ของ Randy นะคะ ได้ยินชื่อมานานมากๆ แล้วสินค้าเขาดีจริงๆน้องมดก็เลยบอกว่าที่บ้านนะคะน้องมดใช้ของ
ค่ะ
Randy เป็น 10 ตัวเลยค่ะติดตั้งก็ง่ายค่ะ
ค่ะ
ชาร์จไฟเร็วสว่างยาวนานเปิดได้ตลอดทั้งคืนค่ะ
ค่ะ
แม้ฝนตกไม่มีแดดนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ 2 วัน เปิดปิดเองอัตโนมัติ
เปิด
หรือว่าสามารถตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้น้ำกันฝนทนแดดแล้วก็มีรับประกันสินค้านานถึง
กัน
2 ปีวัสดุอลูมิเนียมอายุการใช้งาน
วัสดุ
5 ปีค่ะใช้ได้จนคุ้มเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวน้องมดนะคะ ตั้งใจอยู่แล้วค่ะ ว่าจะซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาถวายวัด ปีที่แล้วนะคะ Randy ก็มีถวายไฟโซลาร์เซลล์ให้กับวัดเองก็เป็นสะพานบุญพี่ท่านไหนสนใจไฟโซลาร์เซลล์นะคะน้องมดแนะนำ
น้องมด ถ้าพี่
Randy เลยแข็งแรงทนทานแล้วก็ความสว่างนะคะ
ๆค่ะ
ให้อันดับหนึ่งเลยมาไฟเปิดสว่างแล้วนะคะ
มืดค่ะ
หลวงพ่อดีใจมากๆค่ะ